คลิปนี้ออสการ์จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ ACV ในทุกๆมิติค่ะ ACV หรือ Apple Cider Vinegar คือน้ำส้มสายชูหมักจาก Apple ในหนึ่งวันเราสามารถดื่ม ACV ได้สูงสุดที่ สอง ช้อนโต๊ะ เราไม่สามารถที่จะดื่ม ACV เปล่าๆได้นะคะ เราต้องนำ ACV ไปผสมกับน้ำหรือผสมกับโซดาก็ได้ค่ะ สูตรในการผสมง่ายมากเลยค่ะ ใช้ ACV หนึ่ง ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำครึ่งลิตร หรือ ACV หนึ่ง ช้อนโต๊ะผสมกับโซดาครึ่งลิตร ครึ่งลิตรก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคุณผู้ชม เวลาดื่มนะคะ แนะนำค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทำ IF อยู่นะคะ ดีดเกลือชมพูลงไปนิดหนึ่งนะคะ และเติมน้ำแข็งลงไปสักหน่อย ใช้หลอดในการดื่มเท่านั้นนะคะ อย่ากระดกแบบนี้ เนื่องจากมีความเป็นกรดสูง คนทำ IF เนี่ยดื่มทุกวัน ถ้าเราดื่มแบบใช้แก้วแบบนี้นะคะ อาจจะทำลายเคลือบฟันได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ACV เนี่ยมีสรรพคุณมากมายนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือช่วยการทำงานของระบบย่อยค่ะ และช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ สามารถดูดซึมสารอาหารบางชนิดได้ดียิ่งขึ้น เช่น วิตามิน เค วิตามิน ซี วิตามิน บี สิบสอง แมกนีเซียม และแคลเซียม นอกจากนี้แล้ว ACV ยังช่วยลดการเกิดแก๊ส ACV ยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ACV ยังช่วยลดน้ำหนัก ACV ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ACV ยังช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย คนที่ห้ามดื่ม ACV เลยนะคะ คือคนที่มีสภาวะกรดไหลย้อนค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดื่ม ACV นะคะ ให้คุณผู้ชมดื่มก่อนหรือหลังอาหาร สิบห้าถึงหกสิบ นาทีค่ะ และสามารถดื่มก่อนนอนได้ ถ้าไม่กลัวว่าจะตื่นมาชิงจ่องตอนกลางคืนนะคะ สำหรับ ACV นะคะ เวลาที่คุณผู้ชมเลือกซื้อ ให้เลือกซื้อแบบขุ่นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้เอาแบบที่มีกาก มันจะมีแบบใสกับแบบขุ่น ออสการ์ไม่แนะนำแบบใสเลยนะคะ แนะนำนะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ Bragg นะคะ Organic Raw Unfiltered with the mother unpasteurized นะคะ ถ้าซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ แต่ว่าคุณสมบัติต้องเป็นตามนี้ ใครที่ใครที่ดื่ม ACV นะคะ ดื่มไปเลยช่วง fast คุณผู้ชมมันช่วยคุมหิวนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นนะคะ และตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใครที่ติดหวานมากๆ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่รู้สึกว่าอยากกินขนมหวานเหลือเกิน ไปชง ACV ดื่มเลยค่ะ ช่วยลดความอยากขนมหวานได้ด้วย ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีแล้วมีประโยชน์โปรดกดแชร์นะคะ